และสมาธิเราต้องดีสมาธิต้องดี
ค่ะ ต้องมีสมาธิด้วยนะคะ
อ้าวสติสมาธิสำคัญเลย
ค่ะ และสถานการณ์การเจรจาล่ะคะอาจารย์ เราสามารถมองออกไหมว่าตอนนี้ควรเจรจาหรือตอนนี้ไม่ควรจะเจรจามีสถาน
คืออย่างนี้คือเจรจาต่อรองหลายคนก็ถามว่าอาจารย์มันใช้ได้ทุกกรณีไหมเราบอกเลยนะถ้ามันไม่มีเรื่องความสัมพันธ์นะใช้ได้หมดเลย
ค่ะ อืม อืม ถ้ามีความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องจะยากใช่ไหมคะ
จริง อ้าว เราต่อรองกับแม่เราต่อไหม
อืม
แม่อยากกิน
ใช่
อะไรดีอ่ะ แหนมเนืองที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วมันอยู่ไกลมากเราก็เป็นไงซื้อให้แม่หรือต่อให้กับลูกสามีภรรยาไม่ควรต่อเนาะคือเราต่อรองได้แต่ว่าเราไม่ต้องเดินให้สุดโต่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเหมือนกับลูกเนี่ยเหมือนกับลูกเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าใครมีลูกแล้วบอกว่าลูกอยากได้
เข้าใจ
iPad อยากได้คอมพิวเตอร์หรืออยากได้เกมแล้วเราบอกว่าไม่ได้ต้องไปทำการบ้านก่อนนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าลูกไม่ทำการบ้านบางทีเราก็หยวนๆให้ไปแต่ไม่ใช่ไปสุดโต่งเลยถ้าสุดโต่งปุ๊บเด็กก็จะเครียดนะ
ค่ะ อืม อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวเนี่ย
ค่ะ
นะก็ต่อรองได้แต่ว่าต่อรองใช้โน้มน้าวใจดีกว่า
อืมโน้มน้าวใจ
คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยเราไม่แนะนำให้ใช้ต่อรองให้ใช้ศิลปะการโน้มน้าวใจ
ค่ะ อืม อันนี้ก็สำคัญ
อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นอีกตัว
ค่ะ
ที่ต่อรองอย่างไรไม่ให้รู้ว่าเรากำลังเจรจาต่อรองต่อรองอย่างไร
ใช่ ค่ะอันนี้ชอบมากเลย
คือ <laughs> ถูกไหมแล้วบางทีเราจะตอบตกลงโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้ผู้หญิงควรจะมาเรียนเลยนะ
<laughs> ถูก ค่ะ เออ
ไม่พูดจริงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสุภาพสตรีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะจิตอ่อนกว่าผู้ชาย
เออใช่
เพราะฉะนั้นเวลาสินค้าที่ขายเนี่ยจะเห็นนะสินค้าที่ขายเนี่ยออนไลน์เนี่ยเขาจะเป็นสินค้าผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเพราะอะไรเพราะผู้หญิงเห็นผู้หญิงโอ้เดี๋ยวเสื้อผ้าใหม่ๆอยากได้อยากดูอยากไงเนี่ยนะว่าในผู้หญิงควรจะมาเรียนเพราะว่าเราจะได้ปกปิดจุดอ่อนของเราเขาจะได้ไม่ติดจุดอ่อนเรา
ค่ะใช่ ค่ะ ถูกต้องนะคะ คุณซีซิววงค่ะ ถามมาว่าถ้าลูกค้าเคยปฏิเสธ เราจะมีโอกาสปิดการขายในครั้งต่อไปไหมคะอาจารย์
ปิดได้ทุกครั้งเลย
ปิดได้ทุกครั้งนะคะ คุณซูซี่
เขาปฏิเสธเพราะอะไรก่อนต้องถามก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาปฏิเสธเราใช่ไหมฮะ แต่เราอยากขายมาก
อืม
ผมเข้าใจว่าสินค้าเป็นตัวเดิมสมมติว่าเราจะขายสินค้าตัวเดิม โอเคไหมแล้วเขาปฏิเสธเรา
ค่ะ
เราลองกลับเข้าไปใหม่
อืม
แล้วเรายื่นข้อเสนอใหม่ถ้าเราลดได้นะ
ค่ะ
เราอาจจะบอกคราวที่แล้วเข้าใจผิดหรือพอดีเราได้โปรโมชั่นมาจากนี้หรือพอดีเราได้ต้นทุนที่มันลดลงมาหรือเรามีโปรโมชั่นอื่นที่เราจะแถมเพิ่มให้ไม่ทราบว่าเขายังสนใจอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเขาไปซื้อของคนอื่นแล้วอันนี้จะเริ่มยากละ
อืม ค่ะ
อันนี้จะเริ่มยากคือถ้าเขาไปซื้อของคนอื่นนั่นหมายถึง เราไม่มีพื้นที่ที่จะเข้าไปละแต่ถ้าเขายังไม่ได้ซื้อของคนอื่นเรามีโอกาสตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
อืม ทีนี้ค่ะอาจารย์ คุณพอเขาถามมาว่าอยากสมัครเรียน Storytelling กับอาจารย์ มีคอร์สถัดไปเมื่อไหร่ เพราะว่า 29-30 นี้ไม่สะดวกเลย ค่ะ
ไลน์ไปคุย
ค่ะ ไลน์ไปคุยได้นะคะ QR code
ไลน์มา คุยก่อนเลยไลน์มาคุยไลน์มาคุยจะเขาดูโปรโมชั่นอยู่อ่ะไลน์มา
ค่ะ
เราติดต่อกันได้แล้วอ่ะ
ค่ะ
นะไม่ยากเลยมาพูดคุยคืออย่างนี้ต้องบอกว่า ปกตินะต้องเรียนเลยปกติไม่ค่อยจัด
ค่ะ
Public
อืม
พูดกันตรงๆนะไม่ค่อยจัด Public เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกค้า
ค่ะ
in-house จะเยอะมาก
อืม
คือบริษัทต่างๆก็จะเชิญให้เราไปสอนเดือนหนึ่งจะสอนเยอะมาก
ค่ะ
มันมีหลักสูตรอย่างเช่น Super Manager ผู้จัดการอัจฉริยะเนี่ยตั้งแต่ปลดโควิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ย8รุ่นละ
ค่ะ
8บริษัทที่ให้เราไปจัดรุ่นหนึ่ง5วัน5วันจะไม่ค่อยมีเวลา นะแล้วก็ เราจะจัดเจรจาต่อรองสิ้นเดือนนี้อีกรอบหนึ่งใครสนใจก็ติดต่อไปนะเรามีไลน์แล้วทักมาคุยกันอยากรู้ข้อมูลมานะไม่ต้องเรียนก็ได้เราก็ให้ข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็ให้เขาไปเรียนฟรีก็ยังมีอยู่นะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ
คือ วัตถุประสงค์เราเนี่ยตอนนี้เราไม่ทำอะไรแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ต้องถามว่าเราทำเราเป็นคณะกรรมการหลายที่แต่ว่า หน้าที่หลักเรานะเราพูดกับตัวเองตลอดเวลาคือ
ค่ะ
อาชีพเราคือเรียนหนังสือเรียนหนังสือนะ
ค่ะ
เราก็จะไปหาวิชาใหม่ๆมา
อืม
แล้วก็สอนหนังสือเรียนหนังสือกับสอนหนังสือเรียนหนังสือกับสอนหนังสือแล้วเราก็อยากให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสู้กับเวทีพอดีผมเคยอยู่บริษัทต่างชาติมาผมจะรู้เลยแล้วผมอยากให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสู้กับต่างชาติได้คือเราไม่แพ้เขาด้วยความเก่งกล้าเราไม่แพ้เขาขอให้เราพัฒนาตัวเองก็ประวารณาตัวเองก็คือจะสอนให้พวกเราเนี่ยนะเก่งกล้าขึ้นมาให้มีความรู้ขึ้นมาแล้วเมื่อเรามีทักษะที่สู้เขาได้เนี่ยเราไปได้ไกลจะเห็นว่าคนไทยเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราอยู่ในเวทีโลกเยอะนะ
ค่ะ
แม้ว่าจะผลิตตัวการ์ตูนให้กับวอลต์ดิสนีย์บ้างแล้วเนี่ยเราอยู่ในเวทีเยอะมากคนเราเก่งนะแต่หลายคนก็ยังตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเองอาจารย์ก็อยากให้กระตุ้นมาเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนต่อสู้แล้วก็ขยันและตั้งใจเจรจาต่อรองการโน้มน้าวใจเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ทุกคนต้องมีไม่งั้นเองเนี่ยเราจะแพ้เขา
ค่ะอาจารย์อยากให้คนไทยเนี่ยฝึกการเจรจาต่อรองนะคะให้เก่งๆเลยค่ะคุณณัฐการถามมาด้วยค่ะว่า body language เนี่ยค่ะควรฝึกยังไงดีคะอาจารย์
โอ้โหอันนี้ต้องบอกกันว่า ถ้าเราจะลุกนะเอาง่ายๆสอนง่ายๆเลยลุกกับรับ
ค่ะ ค่ะ สอนง่ายๆค่ะ
ถ้าเราจะรุกเวลาเราเจรจาต่อรองให้โน้มไปข้างหน้า
โน้มไปข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยก็ผมโน้มเนี่ยผมโน้มเนี่ยอ่ะคุณแตงอยู่เฉยก่อนคุณแตงรู้สึกอาจารย์ทำไงไม่ทราบว่าคุณแตงสิ่งที่ผมเสนอไปคุณแตงรู้สึกไง
ค่ะ
รู้สึก acting เป็นไง
รู้สึกว่าเหมือนจะลุกเรา
ลุก คุณแตงจะรู้สึกเป็นไง กลัวหน่อยๆนะกลัวหน่อย
ค่ะใช่ใช่กลัวหน่อย
นะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะถอยให้เราถอย
ๆอืม
สิ่งที่ผมเสนอไป ไม่ทราบว่าคุณแตง เพราะเองถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขู่เขาทำให้เกิดความมั่นใจให้เราเอียงไปเอาง่ายๆก่อนนะเพราะว่าเราคุยในรายการมันก็จะแบบสั้นมากแต่ถ้าไปเรียนเจรจาต่อรองเราจะสอนหมดเลย
ค่ะ ได้ <laughs> ค่ะ
นะอันนี้ก็สมมติได้อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
รู้สึกเป็นไง
รู้สึกเหมือนมาขู่ขู่นิดนึงอ่ะ
เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจเหนือเขาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งอย่างนี้จะรู้สึกไงเราด้อยๆกว่า
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเองจำง่ายๆแล้วก็คือเราแสดง body language ก็คือพยายามที่จะมือไม่ซ่อนข้างล่างนะ
อืม
มือไม่ซ่อนข้างล่างนะเวลาคุยนะบางคนเขาจะ เหมือนไปสมัครงานยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
ค่ะจะดูขี้อายไปหน่อยนะ
ครับ
ค่ะ
ราคาผมก็เนี่ยมันเหมือนสมัครงานเปล่าวะ
<laughs> ค่ะ
มาคุยกับพี่ HR สมัครพี่อย่าดุนะอย่างเงี้ยไม่ใช่มันเอามือขึ้นมาเลยมือขึ้นมาเลยสิ่งที่ผมเสนอไปไม่ทราบว่าคุณแตงดูแล้วเป็นไงบ้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะอ่า
บางคนบอกก้าวร้าวไม่นะก้าวร้าวไม่ก้าวร้าวอยู่ที่คำพูดของเรา
อืม อื
ถ้าคำพูดเราสุภาพ
ม ค่ะ
ก็จะดูดีเราไม่ได้พูดจาหยาบนะไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดแต่หลายคนเนี่ยชอบบอกว่าอาจารย์ไม่อยากออก
ค่ะ อืม
acting แบบนี้เพราะก้าวร้าวอ้าวถ้าเราไม่ก้าวร้าวเราไม่แสดงท่าทางความมั่นใจเขาก็จะข่มเรา
ค่ะ
นะแต่เราต้องพูดจาไพเราะนะทุกอย่างต้องเป็นการสื่อสารต้องพูดไพเราะไม่เน้นให้พูดจาหยาบๆนะต้องบอกเลย
อืม ค่ะ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะอายุมากกว่าเราเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ดู
ไม่เป็นไรมากกว่าก็ไม่เป็นไรแต่เราก็พูดจาสวัสดีครับลุงลุงเป็นไงบ้างอะราคาที่ลุงเสนอมาเนี่ยผมมาดูแล้วหลายรอบเลยลุง
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
นะ ไม่ควรพูดว่าลุงนะควรจะใช้คำว่าป้า
ค่ะ
แตง ราคาที่ป้าแตงดูเนี่ย
ค่ะ
พิธีกรเริ่มโกรธอาจารย์หนูเริ่มโกรธอาจารย์แล้ว
เออ
เข้าใจไหมถ้าสมมติว่าเรา
ค่ะ
acting แบบนี้อะ คุณแตงรู้สึกไง
ถ้ามีคำพูดมาประกอบแบบว่าไม่ได้พูดด้วยก้าวร้าวก็ไม่ก้าวร้าว
ใช่ไหมเพราะในภาษากายเนี่ยไม่ใช่แค่การแสดงออกมันจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้การสื่อสารก็คือการพูด
ค่ะ ค่ะ อืม อืมนะคะ คุณ I am Moss ค่ะถามมานะคะบอกว่าบางครั้งลูกค้าประจำค่ะที่เราขายให้ราคาพิเศษแล้วแต่เขาก็ยังต่อราคาอีกค่ะอาจารย์แบบนี้ควรทำยังไงไม่ให้เสียลูกค้า
ใจเย็นๆลูกค้ามีหน้าที่ต่อจำไว้
ค่ะ ค่ะ อืม
จำไว้สมมุตินะอาจารย์เคยยกตัวอย่างเวลาสอนในชั้นเรียนก็จะพูดประจำเลย คุณแตงครับคุณแตงสินค้าตัวนี้นะ
ค่ะ
100 บาท นะคุณแตงก็จะบอกไงโอ้ยอาจารย์แพงจัง50 บาทได้ไหมนี่ต่อนะต่อนะต่อนะสมมติผมก็บอกคุณแตงครับคุณแตงครับ
อืม
ปากกาอันเนี้ยลดจาก100เหลือ20 บาทลดเหลือ20 บาทนะคุณแตงบอกโอ้ยแพงจังเหลือ10
ค่ะ
บาท
อืม
ยังไงคือตัวเองบอกราคาต่ำไงเขาก็จะต่อ
ค่ะ
ใหม่ๆคุณแตงครับคุณแตงครับปากกาอันเนี้ยให้คุณแตงฟรีเลย
อืม
ให้ฟรีเลย คุณแตงจะบอกไงเอาไปส่งให้ด้วยได้ไหม
<laughs> ค่ะ
เขาเข้าใจความหมายไหม
เข้าใจ
เอาไปส่งด้วยได้ไหมแสดงว่าแม้กระทั่งเราให้เขาฟรีไปส่งให้ด้วยก็ได้ครับปากกาอันเนี้ยให้คุณแตงฟรีแล้วไปส่งให้ด้วยคุณแตงจะพูดไงแถมไส้ด้วยหรือเปล่า
อืม อืม <laughs>
เพราะฉะนั้นเอง
ขอไปเรื่อยๆอะ
หน้าที่เรากับหน้าที่ลูกค้าเรายืนกันคนละตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมอะ
อืม
หน้าที่เขาไม่ว่าคุณจะเสนออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าก็จะต่อรอง
อืม
นะคำถามก็คือว่าเราต้องไงเราจะทำไง ทุกอย่างจะสงบด้วยความสัมพันธ์
ค่ะ
ถ้าเขาสนิทกับเราจะเกรงใจเมื่อกับคุณแตงเคยซื้อของจากเพื่อนไหม แล้วเราบางทีเรารู้สึกเกรงใจนะไม่อยากต่อเพื่อน
ค่ะใช่
เป็นไหม
เป็นค่ะ
เป็นทำไมอ่ะก็เกรงใจอ่ะ
เกรงใจเดี๋ยวต้องคบกันต่ออ่า
คบกันต่อเกรงใจคำถามคือลูกค้าเกรงใจเราไหม
ไม่
นี่ไงคำถามที่ถามมาเราก็จะถามกลับไงคุณอะไรเนี่ยเราก็จะถามกลับว่าแล้วตัวเองอะลูกค้าเกรงใจตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ลูกค้าตัวเองก็เดี๋ยวแท็กมาคุยกับเราเลยนะ
ค่ะ
ไลน์ OA มาคุยกับเราเลยนะว่าลูกค้าเกรงใจว่าถ้าลูกค้าไม่เกรงใจแสดงว่ามันมีกระบวนการผิดพลาดแล้วตัวเองขายอะ ผิดพลาดแล้วตัวเองไม่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้าได้ดีอะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเจรจาต่อรองกันไม่ได้ล่ะคะอาจารย์แบบนี้ต้องมีคนกลางมาไหมคะ
บอกกันเลยนะถ้าต่อรองไม่ได้นะ ต้องมาดูก่อนว่าต่อรองไม่ได้เพราะอะไร
อืม ค่ะ
ดีที่สุดคือทวิภาคี
ค่ะ
ทวิก็คือ2ภาคีก็คือสมมติเรามีอะไรนะดีที่สุดคือ2คน
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะปัญหาครอบครัวนะปัญหาครอบครัวสามีภรรยาเนี่ยดีที่สุดคือให้2คนไปคุยกัน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ได้ต้องมีคนกลางจำไว้นะธุรกิจเหมือนกันลูกค้ากับผู้ซื้อกับผู้ขายดีที่สุดคือ2คนคุยกันแต่ถ้าไม่ได้ต้องหาคนกลาง
อืม ค่ะ อืม
นะแต่คำถามคือไม่ได้เพราะอะไร
ค่ะต้องไปแก้ตรงนั้นก่อน
90% 190% มาจากอะไร
เอาชนะ
ทิฏฐิ
ทิฐิ ค่ะ และคนกลางนี่ก็ต้องวางตัวยังไงคะก็ต้องเป็นกลางเลยต้องไปเอาคนนอกมาที่ไม่เกี่ยวกับสองคนหรือเปล่า
ทิฏฐิ คนกลาง คือคำถามคือคนนอกเขาจะรู้เรื่องเราไหมอะแล้วคนนอกบางทีฟังความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะ
อ่า ค่ะ
สมมุติว่ามาฟังคุณแตงเฮ้ยเนี่ย ท่านละเบื่ออาจารย์สุรชัยมากเลยอ่ะอาจารย์สุรชัยนี่ คนกลางก็ไปอ่ะเขวไปทางคุณแตงนะ
ค่ะ อืม
และคนกลางนี้ถ้ามาฟังอาจารย์นะเฮ้ยนี่พิธีกรชื่อแตงนะท่านละเบื่อเขาจริงเลยนะ
อืม ค่ะอ่า
ตกลงคนกลางไงฟังสองความนะ
อืม ค่ะ
เละเลย
อืม
เข้าใจความหมายไหมเพราะเขาไม่เห็นภาพอะในการที่เราดิวธุรกิจเราดิวกันมาเป็นปีแล้วอะ
ค่ะ อืมอืม
มันหลักสำคัญที่สุดนะอย่างแรกคือลดละเลิกก่อนนี่อาจารย์ไปโพสต์ใน Facebook ของอาจารย์นะสิ่งหนึ่งก็คือว่าไม่ลดละเลิกความทิฐิของตัวเองนะในอัลบั้มภาพนะลองไปตามดู11อะไรวะ11ความไม่รู้ทำให้เจรจาต่อรองไม่ชนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือไม่ลดละเลิกความทิฐิของตนเองเข้าใจไม่ลดละเลิกมาบางอย่างถอยได้กับไม่ยอมถอยบางอย่างต้องการเอาชนะจนเกินไปบางอย่างเรามาตั้งคำถามว่าเธอทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรเข้าใจความหมายไหม
อืม ค่ะ
นะเหมือนกับ ผู้หญิงผู้ชายเนาะบางทีนะผู้หญิงงอนผู้ชายเนี่ยบางทีผู้ชายถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงต้องการอะไรผู้หญิงตอบได้ไหม
อืม
ตอบไม่ได้นะ ผู้หญิงบอกต้องการขอโทษผู้ชายก็ขอโทษแล้วไง
อืม
แล้วทำไมเธอยังงอนอีกเธอต้องการอะไรบางทีก็ตอบไม่ได้อันนี้อาการแบบนี้เรียกว่าอาการของการทิฐิหรือดื้อรั้นนะไม่ลดละเลิกทำให้ผลเสียมาก็คือทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
จบกันไม่ได้แล้วก็ทะเลาะกัน
อืม ค่ะต้องแก้ยังไงดีคะจุดนี้
ก็ลดละเลิกไง
ลดละเลิกอืม
ถอย ยอมถอยบางอย่างเนี่ยเอากุ้งฝอยตกปลากระพงเข้าใจกุ้งฝอยตกปลากระพงไหมยอมเสียกุ้งตัวเล็กๆแต่ได้ปลากระพงชิ้นโต
ค่ะ อืม